ก่อนจะชมรายการคุณนายจ่ายตลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับตรงนี้เลย
มาแล้วจ้า ได้เวลามาสนุกสนานกับรายการคุณนายจ่ายตลาดกันแล้วละครับ วันนี้เราขอพาทุกคนมาท่องเที่ยวเอาใจคนรักธรรมชาติกันที่จังหวัดระยองโอ้ยที่นี่เดินทางสะดวกสบาย ใช้เวลาขับรถจากกรุงเทพไม่นานเกินรอครับ ก็จะได้พบเจอกับความสวยงามของธรรมชาติกันแล้วว้ายน้องเขตของเราก็ดูจะเตรียมพร้อมสำหรับทริปนี้มากแล้วด้วยครับ วันนี้จะน่าสนใจขนาดไหนมาครับ พวกเราตามน้องเขตไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมรายการคุณนายจ่ายตลาดทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆฮะนี่วันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนั่นเองครับคุณผู้ชม และวันนี้นะครับเราจะมาทำกิจกรรมท่องเที่ยวกันที่นี่ด้วยนะฮะและที่สำคัญวันนี้มีไกด์กิตติมศักดิ์มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคุณนายกันเลยดีกว่าครับไป ไปครับ
คุณเขตคะพี่รออยู่นี่ค่ะ พี่เอ๋รออยู่นี่
สวัสดีครับ
คุณเขตเชิญค่ะ
โอ้โหมาแล้วฮะ ครับ
ค่ะ เก่งจังเลย
ครับผมนะฮะซื้ออะไรดีไหมครับวันนี้มีของมาขายว้ายไม่ใช่
มีปูไหมคะ
นะฮะ
มีปูไหม
<laughs> นะครับผมวันนี้นะครับเราเจอแขกรับเชิญพิเศษของเราแล้วนะครับผมคุณนายกาญจนายินดีสุขนะครับภริยาปลัดจังหวัดระยองและรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองครับสวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเขตค่ะ
ครับผมนัดเขตมาที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองแบบนี้บอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบว่าได้พายเรือแล้วแต่ผมว่ามันต้องมีอะไรสวยงามรอผมอยู่ข้างในแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
ครับ
มีเนื้อที่ถึง สามพัน กว่าไร่นะคะ
โอ้โห
คุณเขตก็พายพายเรือ
ครับ
สามพัน กว่าไร่อะค่ะ
สามพันกว่าไร่โอ้โห ไม่น่าจะไหวครับคุณนายผมขอประมาณหนึ่งเมตรแล้วกันนะ
อ๋อ เออไม่เป็นไร ถ้าถ้าคุณเขตไม่ไหวเรามีวิทยากรค่ะ ที่จะอธิบายเรื่องราวของพื้นที่แห่งนี้ให้เราฟังนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ นางสาวมายุรีพิญโยศักดิ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ค่ะพา นำชมสวนค่ะ บึงเนี้ยก็คือมีความสำคัญในระดับชาติเลย ใช่แล้วก็มีความหลากหลายค่ะ
ระดับชาติเลยเหรอครับ อืม
ทางพันธุ์พืช แล้วก็
ครับ
สัตว์นกน้ำต่างๆ สัตว์น้ำต่างๆด้วยนะคะ
โซนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะครับมันมีบัวเต็มไปหมดเลยครับ
จุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะบัวที่เราเห็นสีม่วงสีชมพูเนี่ยเขามีชื่อว่าบัวสุธาสิโนบลใช่ค่ะ
ครับ อืม
เวลานักท่องเที่ยวพายคายักเหนื่อยๆก็จะได้มาแวะถ่าย
เอามาพัก
แวะ
รูป
สายตา
มาถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคุณมดคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณเขตคะคุณคุณคุณจะพายเรือหรือคุณจะขึ้นมานั่งกับพวกเราคะ
ครับผมโอ้โหผม ระดับผมโอ้โห
พายเรือใช่ไหมคะ
นั่งเรือตรงนี้ดีกว่าไม่ไหว
งั้นเรียนเชิญเลยค่ะเชิญคุณเขตเลย
ครับผม ได้ครับผม ถ้าถ้าสมมุตินะครับเขตมาทำกิจกรรมแบบพายเรือคายักนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงแบบครบๆเลย
อ่าก็หนึ่งชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะหนึ่งชั่วโมงก็จะได้ไปสถานที่ไฮไลท์ในบึงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าเสม็ดโบราณนะคะ สะพานรักเสม็ดนะคะ แล้วก็บึงบัวนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ ที่เหลือก็คือแล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวนะถ้าถ้าชอบถ่ายรูปถ่ายภาพอันนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อย
เรามาช่วงเวลาไหนดีที่สุดในการแบบว่ามาพายเรือเช้าเย็นกลางวันหรืออะไรแบบนี้ดีครับ
ค่ะ ไม่เช้าก็ช่วงอ่าสี่ห้าโมงเย็นค่ะ เพราะมันจะไม่ร้อนใช่ค่ะ
อ๋อ จะไม่ร้อน แล้วมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับสำหรับคนนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยวที่นี่ครับ
ค่ะ ก็ของเราเนี่ยก็คือไม่มีค่าเข้านะคะก็คือสามารถ
ครับ
walk in มาได้เลยค่ะ
จะมีแค่หนึ่งโอเคเรือที่คุณจะต้องใช้
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเรือคายักชั่วโมงละ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นเรือนั่งยนต์แบบเรา
ชั่วโมงละหกร้อยบาท
หกร้อยบาทนะฮะ
ใช่ค่ะ ก่อนลงเรือทุกครั้งนะคะ เราก็จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องสวมเสื้อ
ชูชีพนะฮะ
ชูชีพนะคะ ให้เหมาะสมเนาะกับไซส์อ่าเพื่อ
ที่แบบพวกเราอะแบบพวกเรา
ครับ
ที่จะได้ save เราได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีเบอร์โทรนะคะ ติดออยู่ที่หัวเรือคายักนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตลอดเวลานะคะ
ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับแพ
อืมตื่นเต้น
ค่ะ
ย่า
ค่ะ
หนังหมาค่ะ
แพย่าทำไมถึงว่าชื่อว่าแพย่าหนังหมาครับ
อันนี้บอกตรงนะคะ เป็นภาษาชาวบ้านภาษาท้องถิ่นเลยที่เขาเรียกกันนะคะค่ะ
ประโยชน์ของเขามีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
เขาสามารถที่จะช่วยเก็บกักก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
ได้มากกว่าป่าบกถึงสองเท่า
อืม
นะคะ ในกรณีเดียวกันถ้าเราไม่รักษาระบบนิเวศคือปล่อยให้น้ำในบึงเนี่ย
ครับ
มันแห้งนะคะ
ครับผม
สูบไปใช้โดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบเนี่ยถ้ามันแห้งอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็จะปลดปล่อยก๊าซเนี่ยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้างล่างคือน้ำนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่เดี๋ยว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 ปุ๊บลงไปนะ
น้ำนะเนี่ย เริ่ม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 แล้ว
<laughs> มีข้อควรระวังในการขึ้นมาเหยียบบนนี้ไหมครับ
ค่ะก็เราก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะอย่างพี่ขับเรือเนี่ยเขาก็จะคอยบอกหรือวิทยากรเนี่ยก็จะคอยให้คำแนะนำนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คะว่าจุดไหนที่คนเดินย่ำบ่อยๆอะค่ะมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะรู้สึกได้ถึงความแบบว่า
ครับผม ความแน่นของของพื้นนะ
อ่ามันก็จะลดลงค่ะ
รอบ
ต้องใช้วิจารณญาณในการเดิน
ถูกค่ะต้องมีสติด้วย
ครับผม
ต้อง
นะคะ
ครับผม
มีสติ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เอ้
อ้า
เอาแบบนี้ค่ะเห็นไหม
ยคุณเขตรับได้แล้ว
มันอาจจะเป็นเคสแรกของของของที่นี่ก็ได้นะเราเราสองคน
สวนพฤกษศาสตร์ระยองเองก็เข้ามานะพัฒนาบางส่วนเพื่อให้ น้ำเขาได้รับออกซิเจนได้รับแสงเนาะแล้วสาหร่ายบัวกุ้งหอยปูปลาเขาก็สามารถเจริญเติบโตแพร่ขยายพันธุ์ได้
ครับผม เราไปเที่ยวธรรมชาติทุกๆครั้งนะมันจะมีความแบบว่าโอ้ให้ธรรมชาติโอบกอดอันนี้ฮะ
อันนี้
ลุ้นระทึกกับธรรมชาติมากสนุกดีครับคุณผู้ชม
สนุกมากเลย
อยากให้มาทดลองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปจุดเช็คอินต่อไปกันดีกว่า
มานะคะมานะคะ ค่ะ
ได้ค่ะ
ไปครับผมขึ้นเรือต่อฮะ
ต้องมาค่ะย่าหนังหมา
ค่ะ
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าสวยมากๆอยากให้มาเห็นกับตาตัวเองเลยนะตรงนี้ครับโซนนี้เรียกว่าอะไรครับผม
โซนนี้นะคะเรียกว่าป่าเสม็ดโบราณนะคะซึ่งถูกขึ้นทะเบียนเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินของ
ครับ
วัฒนธรรมนะคะกระทรวงวัฒนธรรมของจังหวัดระยองนะคะเมื่อ
ค่ะค่ะ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
การมาเที่ยวที่สวนพฤกษศาสตร์นะครับต้องมาในช่วงไหนดีที่สุดครับ
ของเราเที่ยวได้ทั้งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาว
ครับ
ค่ะระบบนิเวศก็แตกต่างกันไป
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่าเห็นในหลายๆมุมมองนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับวิทยากรของเรามากนะครับที่
ใช่
ค่ะ
พาเราทัวร์นะฮะขอบพระคุณมากๆเลยนะ
ขอบพระคุณมากค่ะคุณ
ขอบคุณ
ครับ
โบ๊ทขอบพระคุณนะ
ค่ะยินดีมาก
ขอบคุณมาก
คะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นายครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมว่าพลังผมเริ่มหมดแล้วฮะ
อุ้ยต้องไปหาอะไรทานแล้วแบบนี้ต้องไปทำอะไรทาน
<laughs> ตอนนี้ครับผมกองทัพเราต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันครับ
ค่ะ ค่ะไปกันค่ะ
โว้ยธรรมชาติสวยสดงดงามนับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ได้รับการขนานนามจากนักท่องเที่ยวว่าเป็นจุดเช็คอินที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดอีกที่หนึ่งเลยครับแต่ว่าช่วงหน้าครับน้องเคนและคุณนายจะไปเดินตลาดกันเตรียมตัวกันให้ดีๆของดีของเด็ดรออยู่เพียบห้ามพลาดนะครับ ได้เวลาเดินตลาดหาของอร่อยอร่อยทานกันแล้วแหละครับหลังจากที่ตะลุยเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วขอพักเติมพลังกันสักนิดคุณนายบอกว่าที่ตลาดแห่งนี้นั้นมีของกินเยอะแยะมากมายอย่ากินอิ่มเกินไปแหละครับน้องเขตเพื่อท้องไว้สำหรับมื้อพิเศษของคุณนายด้วยล่ะครับ
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ที่ตลาดสวนสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตลาดแห่งนี้ครับคุณนายโอ้โหต้องบอกว่าอยู่ติดริมถนนนี่เลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะติดถนนค่ะ
ที่นี่มีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างครับ
หกโมงนี้ก็จะมีชาว
ชาวทะเลขึ้นแล้วค่ะ
ชาวทะเลนะคะนำเรือขึ้นมาแล้วก็อาหารที่นี่ก็จะสดๆเลยนะคะมาจากมา
อืม
ไม่ผ่านน้ำแข็งเลย
จากเรือเลยค่ะไม่ผ่านน้ำแข็งค่ะคุณเขตคะค่ะ
ไม่ผ่านน้ำแข็งเลยนะฮะต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับมองไปทางซ้ายนะฮะตลาดเนี่ยเขาอยู่ติดกับชายหาดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคือเรือมาจอดปุ๊บปลาข่นขึ้นอาหารทะเลขนขึ้น
ใช ใช่ใช่ขึ้นเลยใช่ค่ะ
พร้อมขายทันทีคุณนายครับเมนูที่คุณนายจะทำในวันนี้ครับคือเมนูอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ หอยตลับผัดฉ่าค่ะ
หอยตลับผัดฉ่านะฮะแสดงว่าวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือ
ค่ะค่ะ หอยตลับ
หอยตลับนั่นเองนะฮะร้านนี้เลยแล้วกันเพราะว่าอยู่ใกล้ๆมือเราแล้ว
ใช่ค่ะหอยตลับ ใช่ตัวใหญ่ๆใช่ใช่
นะอันนี้เป็นหอยตลับนะฮะอ่าให้คุณผู้ชมดูที
จ้ะ จ้ะจ้ะ ตลับค่ะตัวใหญ่มากคุณเขตคะเนี่ยหอยตลับพื้นถิ่นนะคะพี่ๆ
นี่ครับ
ค่ะ
คะ
อันนี้
อุ้ย
เห็นเห็นเห็นอันนี้อะไรอะครับหอยโข่งเหลืองเหรอ
อ๋อหอยโข่งเหลืองคุณเขตคุณเขต
ขอจับได้ไหมอะ
ได้ค่ะ จับได้เลยค่ะ
อันเนี้ยที่มีหอยมุกไงคะที่มีมุกอ่ะใช่ไหมพี่อ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ที่มีมุกที่มีมุกมุก
โอ้ยหอยโข่งใช่ไหม
ใช่ค่ะหอยโข่งทะเลก็ได้
หอยโข่งค่ะ
ก็เรียกหลายอย่าง
อ๋อ
แล้วพี่ๆเคยเจอมุกไหมอ่ะ
ไม่เคยเจอเลย
ยังไม่เคยเจอ
เดี๋ยววันนี้คุณเขตจะ
ค่ะ
เอาจริงนะถ้าพี่เจอพี่เขาไม่มาเปิดร้านหรอก
ได้มุก <laughs>
ใช่ไหม
ค่ะซื้อเลย
ซื้อเลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปลุ้น
อ่าอ่าพี่จ๋านี่จ้ะ
เอาเลยฮะ
อ่าตัวหนึ่งร้อยร้อยเท่าไหร่นะคะ
ใส่ถุงเลยครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อย
อ่า
ค่ะ
ห้าสิบโอ้
ร้อยห้าสิบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะเอาซื้อหอยตลับไปด้วย
เอาหอยตลับด้วยพี่เอาหมดเลยนะคุณเขตนะ
หอยตลับนี่เอาหมดเลย หมดเลยไหมฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะมาถึงที่ตลาดสวนสนปุ๊บเราเจอวัตถุดิบอย่างรวดเร็วทันใจมากนะฮะเพราะว่าที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
อ่าเราเดินทันใจ ค่ะ
เขาติดถนน
ค่ะคุณเขตคะค่ะใช่
นะฮะติดถนนแล้วก็ติดชายหาดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะสวยงามด้วยค่ะคุณเขตคะ
สวยงามด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเดินชมตลาดกันหน่อย
เรายังได้เห็นเรือด้วยค่ะค่ะ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินชมตลาดกันหน่อยครับ
ค่ะค่ะ
มาถึงทะเลทั้งทีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ
ต้องได้ทานอาหารทะเลกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
ต้องร้านนี้เลยค่ะเพราะว่าปูกระตอยทอดกรอบ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะปูกระตอยทอดกรอบ
ใช่ค่ะเป็นปูกระตอย
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ปูกระตอยทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าเขาแบบว่าเราจับตามธรรมชาติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นปูธรรมชาติค่ะ
ชิมได้
ชิมได้ค่ะ
สามารถทานได้ทั้งตัว
ใช่ค่ะทานได้หมดเลย
ค่ะ
ทานได้หมดเลย
ค่ะ
ขายยังไงครับอย่างนี้
อันนี้จะเป็นกล่องละร้อยห้าสิบค่ะ
กล่องละร้อยห้าสิบ
เป็นไงคะคุณเขตคะ
เนาะ กล้ามแทงปากฮะรสชาติแบบว่ามันหวานมันๆนะฮะกินเพลินๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทานเป็นอาหารทานเล่นได้
ค่ะ
ได้เด็กชอบ
นะครับผมเด็กชอบ
ได้แคลเซียมด้วยเนาะได้แคลเซียม
ใช่
อืม
จากปู
อร่อยเลยคุณมันมีความหวานความมันแบบกรอบๆของกระดอง
ค่ะ ค่ะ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 
สมมติอยากกินร้านพี่มาได้ตรงไหนยังไงลองบอกคุณผู้ชมหน่อย
มาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะถ้าตรงข้ามก็จะเป็นร้านน้ำแข็งเลยค่ะ ฝั่งตรง
อืม
อ๋อร้านน้ำแข็งตรงข้ามเซเว่นเนาะเยื้องๆค่ะ
ข้ามมาได้เลยค่ะถ้า ใช่ค่ะตรงข้ามเซเว่นเลย
อืมโอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะร้านติดทะเล
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
แล้วก็ปูกระตอย
ครับผมขอบคุณนะผมเป็นคนรักฮะ
แบ่ง แบ่งพี่ด้วยนะ
รักขโมยครับผมล้อเล่นเก็บ
แบ่งพี่ทานด้วยนะ
ค่ะ
เก็บไว้เก็บไว้แบบว่านักท่องเที่ยวชิมแล้วกันขายดิบขายดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่
ครับ
ะ
ะ อุ้ยอันนี้อะไรคะเนี่ยปูม้าเหรอคะ
ครับ
ค่ะ ปูม้าดองค่ะ
โอ้ปูม้าดองค่ะคุณเขตค้ะ
โอ คุณผู้ชมฮะปูม้าดองคือทุกกล่องมีไข่หมดเลยนี่ขายกล่องละเท่าไหร่ครับแม่
อุ้ย ค่ะค่ะ
ร้อยเดียวค่ะ
โอ
หนึ่งร้อยบาท
้ยหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วทานทานยัง
ตายแล้ว
แต่
ไงคะ
ก็
ใส่ปากเข้าไปแม่บอกใช่ไหมวิธีการทานยังไงแม่บอกใส่ปากไปเลยลูก
ค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วทานกันแต่มันไม่ใช่
โอ้เดี๋ยวก่อนนะพอๆใครใส่
หยิบขึ้นมาแล้ว
มันไม่ใช่ไข่ไข่แท้นะคะนี่คือเราจะติดราคา
ปาก
ค่ะค่ะค่ะ
บอกไว้เลยอ่าค่ะ
อ๋อ
เฮงเฮงเฮงค่ะเฮงเฮงค่ะ
โอเคโอ้โห คุณนายใจดีมากนะครับซื้อให้นะฮะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณนะคะขอบพระคุณทีมงานค่ะที่มาช่วยโปรโมทตลาดพูดดังๆ
ครับ
สวนสนค่ะ
ตลาดสวนสน
สวนสวนสนครับอ่ะมาชิมกันครับ
ชิมค่ะเชิญค่ะ
อืม
เป็นไงคะ
ไม่ได้เค็มอย่างที่คิด
โอ้ไม่เค็มค่ะไม่
ก็จะออกหวานๆ
มีความมันของไข่
เค็ม ค่ะ
อ่า
นะฮะเนื้อปูนี่บอกเลยว่า หวาน
ค่ะค่ะ
ต้องกินคู่กับสาหร่าย
ค่ะ
ทานคู่กับสาหร่ายแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้กล่องละหนึ่งร้อยบาทใช่
ค่ะค่ะ ค่ะ กล่อง
ค่ะ
ไหมคุณแม่
ละหนึ่งร้อยบาทเองค่ะเต็ม
หนึ่งร้อย
ครับทานไหมฮะอร่อย
เต็มนะคะ
ค่ะ
นะฮะ
จากตลาด
สวนสนค่ะ
สวนสนค่ะ
สวนสนนะฮะนี่แล้วทำแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้างคะคุณเขตคะรสชาติ
อร่อยเลียยันศอกเลยค่ะ
อร่อยอย่างนี้เลย
อร่อยเลียยันศอกค่ะเพราะเพราะว่ามัน
เขาบอกอร่อย
น้ำปลามันไหล
ย้อยลงมาถึงศอก
อ๋อน้ำ อร่อยเลยเย็นสอบผมชอบคำนี้มากอร่อยมากเลยครับผม อร่อยมากครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวให้คุณแม่ครับฝากร้านหน่อย
ค่ะ
ว่าแบบว่าถ้าคนอยากจะกินปูดองไข่แบบนี้
ให้มาที่สวนสนนะคะ
เรียก มาที่สวนสน
ตลาดสวนสน
จะตลาดสวนสนมาได้เลยค่ะ มีทุกวันขอบคุณ
เจ้าเจ้า
ชื่อว่าร้าน
ค่ะ
ร้านอะไรคะ
อะไรครับเนี่ย
เจ๊ไหวค่ะ เจ๊ไหวปูดองค่ะ
อ๋อ
เจไหวปูดองนะครับยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับที่อย่างนี้โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่าตลาดแห่งนี้นะเดินมาน่ากินทุกร้าน
ค่ะ และ ยังค่ะยังค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมของก็สดวันนี้เราจะเดินประมาณยี่สิบกิโลนะฮะตลาดแห่งนี้ไม่ถึงใช่ไหมฮะไม่ถึง
อ๋ออ๋อพี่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 เอคงไม่ไหวละค่ะ
<laughs> โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดกันต่อครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับนี่มาร้านผักอ่ามาร้านผักกันครับคุณผู้ชมอันนี้เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรครับนาย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ซื้อไปทำเครื่องหอยตลับผัดฉ่าค่ะใช่
อ๋อในเครื่องของผัดฉ่าครับคุณนายมีอะไรบ้างนะครับพริกไทยสด
ค่ะใช่ พริกไทยสด
พริกไทยสดค่ะ
ค่ะ
ครับพริก
แล้วก็กระชายซอย
กระชายซอย
กระชายซอย
พริกตัวนี้ใส่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ใส่พริกหยวกด้วยเพื่อความสวยงามเนาะ
พริกหยวก
ค่ะใช่ค่ะ
พริกหยวกนะคุณเขตค่ะ
นะครับผมโอเคแล้วนี่
โหระพ
แล้วก็โห
เป็น
า
ระพาน้องเขตคะ
ครับ
เราลืมอีกอย่างหนึ่งคือมะละกอค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะใช้กับเมนูหอยตลับของเราเหรอครับ
ค่ะ อ๋อไปต้มกับหอยโข่งค่ะเพราะเมื่อกี้คุณเขตซื้อหอยโข่งไปนะคะ
อ๋ อ ใช่ครับทำไมเราต้องใช้มะละกอในการทำเกี่ยวกับพวกหอยโข่งครับ
อ๋อเพื่อให้เนื้อของหอยโข่งอ่อนนุ่มนะคะเราจะหั่นมะละกอเป็นชิ้นเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็ต้มรวมกับเนื้อหอยโข่งค่ะจะทำให้เนื้ออ่อนนุ่มแล้วก็รับประทานได้อร่อยมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ อ๋อ โอ้โหนี่ผมเพิ่งรู้นะฮะว่า
ค่ะ
มะละกอนะครับสามารถนำไปต้มกับพวกหอยโข่งนะฮะเพื่อจะให้ตัวหอยเนี่ยเขาแบบนิ่มขึ้นอ่อนนุ่มนิ่มขึ้นนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ อ่อนนุ่มค่ะค่ะแล้วก็มีความอร่อยมากขึ้นนะคะค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมวันนี้สุดยอดมากๆนะฮะตอนนี้เราก็ได้ทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
โอ้ยจ้า ค่ะครบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
กับเมนูหอยตลับผัดฉ่านั่นเองนะครับคุณนายครับ
ผัดฉ่าค่ะ ค่ะจ๋าจ๋าจ๋าน้องเขตพร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปเข้าครัวเลยครับ
ค่ะค่ะ ไปเลยค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โหและตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อย พี่แจ็คไรเดอร์ขอบอกกงๆเลยว่าอดใจไม่ไหวแล้ว อยากจะเห็นหน้าตาของเมนูหอยตลับผัดชาซะเหลือเกิน อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องกันไปไหนครับ ช่วงหน้ามาให้กำลังใจน้องเขตและคุณนายเข้าครัวทำอาหารกันนะครับ
มาเข้าครัวกันครับคุณผู้ชมนะฮะกับเมนูพิเศษของคุณนายในวันนี้นะครับหอยตลับผัดฉ่านั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมว่าวัตถุดิบนะฮะที่จะทำในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็มีหอยตลับตัวใหญ่ๆนะคะที่ที่เราไปเลือกซื้อกันมาค่ะ
ครับผมนี่ โหตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลยค่ะพริกนะคะ
ครับ พริกนะฮะ
พริกค่ะ แล้วก็เครื่องผัดฉ่า มีพริกไทยสดค่ะแล้วมีพริกหยวกนะคะ
ครับ
กระเทียมค่ะ
กระชาย
แล้วก็มีกระชาย
ครับ
แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ
ใบมะกรูดนั่นเองนะครับ ครับครับผมไปซื้อมา
ขาดไม่ได้เลยก็คือใบโหระพาที่แพงมากช่วงนี้
ใบโหระพานั่นเอง <laughs> นะฮะ
น้ำท่วมน้ำท่วมแล้วก็มีมีมีนี่ด้วยนะคะกะเพราด้วยผสมค่ะกับผัดฉ่าค่ะค่ะผสมกันค่ะ
น้ำท่วมน้ำท่วม ครับผม กระเพราอ๋อผสมมันไปนะฮะอ่านี้ ในส่วนของเครื่องปรุงครับ
น้ำปลานะคะน้ำปลาดีค่ะ
น้ำปลาครับ
แล้วก็น้ำตาลค่ะ เครื่องปรุงรส น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีน้ำด้วยค่ะ ที่เราจะเติมลงไปนิดหน่อยในผัดของเราค่ะ
ได้เลยครับผมมาเริ่มทำกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
ได้ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ
มา
เราก็จะเทน้ำมันตาองุ่นนะคะ
ครับผม
อ่าใส่พริกไปเลยนะคะ เริ่มจากของที่ที่มีความเหลวก่อนนะคะเริ่มจาก
ครับผม
ซีอิ๊วก่อนค่ะ สองช้อนนะคะ
ครับผมซีอิ๊วครับผม
ค่ะสองช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นน้ำมันหอยนะคะ ขอสองช้อนค่ะ
นี่สองช้อนครับผม
อ่าสองช้อนคุณเขตก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็สองช้อนเช่นกันค่ะ อ่าแล้วก็เติมน้ำเปล่าเลยนะคะ เพื่อให้เกิดความชุ่มฉ่ำค่ะค่ะ
ครับผม อ่า
อ่า เราก็ต้องคนคนให้ทั้งหมดเข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็ใส่อุปกรณ์เครื่องผัดฉ่าของเราลงไปค่ะ
นี่
ค่ะเป็นไงคะน่าทาน
นี่เป็นไงฮะนี่คือ เรากำลังทำเครื่องผัดฉ่าอยู่นะฮะ
นี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เราก็เติมหอยลงไปเลยค่ะ
ครับผม
หลังจากนั้นนะคะอ่าเทลงไปเลยนะคะค่ะ
อ่ะได้เลยครับ ใส่หมดเลยครับผม
หอยนี้เราลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แบบนี้นะฮะ ครับผมลวกเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะลวกเรียบร้อยแล้วก็มีความสุกในระดับระดับหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้เราก็ผัดนะคะ ผัดเพื่อให้เครื่องเนี่ยเข้าไปในหอยค่ะ
หอยตลับใหญ่มากฮะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากรับประทานแล้วสามารถเอาเปลือกไปเป็นเครื่องประดับก็ได้ค่ะ ประดับต้นไม้
อ๋อนะฮะสามารถใช้ได้ต่อ
<laughs> ใช้ได้ค่ะ
ครับผม
สุดท้ายนะคะ เราก็เติมใบโหระพากับใบกะเพราค่ะ
ครับผม
ปิดไฟนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ
ปั๊บนะฮะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะฮะขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ พร้อมกับใบ ใบกะเพราค่ะ
ครับผมนี่นะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชิมฝีมือคุณนายกันครับ
อา ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
โหต้องบอกว่าหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะชิมพร้อมกันนะคะค่ะ
ครับมาเริ่มเลยครับโอ้ย เข้มข้นมากๆนะฮะ
ค่ะพริกไทยสดด้วยค่ะ ทานทานคู่
โอ้โห
ๆ ไปนะคะ
มันแบบว่ามีความเผ็ดร้อนของผัดฉ่าอยู่ในตัวที่เราผัดลงไปนะฮะแล้วตัวหอยนะครับเนื้อเขาแบบว่ากัดไปนี่เด้งเลยนุ่มมากโอ้ต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยฮะกับเมนูนะครับหอยตลับผัดฉ่านะฮะแต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งเมนูฮะที่เราไปซื้อมาอันนี้คือหอยอะไรนะครับคุณนาย
ใช่ค่ะ ค่ะ <chuckles> หอยโข่งเหลืองค่ะที่เราไปซื้อกันค่ะ
หอยโข่งเหลือง อ๋ออันนี้เอาไปต้มยังไงนะครับ
ต้มที่เราซื้อมะละกอมาไงคะ
อ๋อนะฮะ
ต้มใส่มะละกอค่ะ
จะช่วยเขา
เขานุ่มขึ้นแล้วก็รืสชาติดีขึ้นน่ะค่ะ
อ ม อ่าได้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองกันเลย
ค่ะ
มันก็กรึบกรึบ
ค่ะ
กรึบกรึบเหมือนแบบว่ากินเอ็น
ใช่ค่ะ
มันๆนะฮะแต่ได้ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเข้าไปเสริมรสนะฮะ
ใช่ค่ะ
เลยทำให้รู้สึกว่ามันแบบว่าไม่เลี่ยนนะครับสามารถเป็นอาหารทานเล่นได้นะผมว่าอันนี้ใช้ระยะเวลาในการต้มนานแค่ไหนครับคุณนาย
ต้องนานค่ะต้อง
ต้มนาน
ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งต้องใช้นานหน่อยค่ะครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ
อืม นะฮะนะอร่อยมากนะฮะทานเป็นซาซิมิหอยได้นะครับผม
ค่ะอร่อยมาก
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมคุณนายโชว์ฝีมือได้สุดยอดมากๆเลยนะครับผมนะฮะกับเมนูนะครับหอยตลับผัดฉ่าบอกเลยว่าถึงเครื่องมากๆตอนนี้
อาขอบคุณมากเลยค่ะ <chuckles>
เหงื่อเริ่มออกและเผ็ดมากนะฮะและอีกเมนูนั่นก็คือหอยโข่งเหลืองนั่นเองอันนี้ก็แบบว่าทานเล่นได้กรึบๆอร่อยแบบว่ามันๆนะฮะและที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับ
<chuckles> เผ็ดมากค่ะ อา ใช่ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศดีด้วยพอเราเที่ยวเสร็จเมื่อเช้าแล้วเรามานั่งทานอาหารกันโอ้โหนี่เป็นไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่บรรยากาศที่สวยงาม
บรรยากาศดีมากนะครับผม
ของท่าเรือค่ะ ของท่าเรือ
ทานอาหารทะเลไปนะฮะมองบรรยากาศนะฮะเป็นแบบว่าท่าเรือที่จะข้ามไปเสม็ดนั่นเอง
ค่ะ ที่สวยงาม ค่ะ
นะครับอ่ะคุณนายครับเขตอยากอยู่ต่อมีที่เที่ยวแนะนำไหมครับ
จ๋า อา อาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวจะพา เรียนเชิญคุณเขตไปที่ วัดน้ำตกธรรมรสนะคะ
อืมครับผม
นะคะ ก็เดี๋ยวไปชมว่า
ได้
นอกจากจะได้ไปนมัสการแล้ว เราจะได้ไปชมธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ประติมากรรมที่สวยงามในบริเวณวัดค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ดีมากๆเลยฮะเดี๋ยวที่หน้านะครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปทำบุญไหว้พระขอพรกัน
ค่ะ
หรือจะไปเช็คอินร้านไหนนะฮะต้องรอติดตามชมนะครับและวันนี้นะครับต้องขอบคุณแขกพิเศษของเรานะครับคุณนายกาญจนายินดีสุขนะครับภริยาปลัดจังหวัดระยองและรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองครับขอบพระคุณคุณนายมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณเกศค่ะ <chuckles>
และวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มี gift set จากน้ำมันตราองุ่นห่วงใยคุณใส่ใจโลกมอบให้กับคุณนายด้วยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะ
นี่ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ซึ่งภายใน gift set นะครับจะประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตราองุ่นน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นและน้ำมันคาโนล่าตราองุ่นครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับน้ำมันตราองุ่นห่วงใยคุณใส่ใจโลกนะครับขอขอบคุณโรงแรมระยองมาริออตรีสอร์ทแอนด์สปานะครับที่สุดแห่งความสะดวกสบายด้วยที่พักริมหาดส่วนตัวกับบรรยากาศอันแสนสงบครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและอย่าลืมติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับทางช่อง YouTube Channel IAIMTV HD นะครับรวมถึง Facebook Fanpage คุณนายจ่ายตลาดเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับคุณผู้ชมสัปดาห์หน้านะครับเรายังอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับคุณนายจะพาพวกเรานะไปไหว้พระขอพรทำบุญกันและจะไปชิมร้านเด็ดร้านดังร้านไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงสี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี
ค่ะค่ะ
เอช ดี ช่องสามสิบสี่นะครับสัปดาห์นี้นะครับหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ วิธีการต้มหอยโข่งเหลืองให้นุ่มขึ้นต้องทำอย่างไร ร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจคุณนายจ่ายตลาดกันได้เลยครับ
Amarin Tiwi.